ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาครับสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะเล่น Minecraft เวอร์ชัน1.16
กันบ้างครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้คำตอบชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาครับสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะเล่น Minecraft เวอร์ชัน1
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
คลิปนี้ฮะเราจะมาพาทัวร์
บรรลุอรหันต์
เป็นตรงนี้ก่อนเลยฮะใช่ฮะเราเริ่มพาทัวร์แล้วฮะแหมเป็นการแบบพาทัวร์อย่างรวดเร็วฮะนี่คือฟาร์ม
พลาสติก
ที่เป็นฟาร์มเหล็กนะฮะแล้วก็เป็นฟาร์มเหล็กที่
ทำเพื่อ
พลาสติก
ซึ่งตอนนี้ฮะเรามีเหล็กทั้งหมดกี่บล็อกฮะเรามีเหล็กทั้งหมดเท่าเนี่ยเท่าไหร่อ่ะโอ้โห
เฮ้ย
หก
โคตรดีอ่ะ
100 พัน หน่อยแล้วกันนะฮะคือมันก็แบบเป็นเวลากลางคืนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะนอนครับ
พลาสติก
เข้าใจไหมเวลาเราแบบ
อุปกรณ์
หลายคนทำไงฮะเอา
พลาสติก
วางพื้นแล้วก็นอนมาตรงนั้นเลยใช่ปะ และนี่คือฟาร์มอะไรฮะอันนี้ก็คือฟาร์ม
อุปกรณ์
ก็ไม่ได้ยากหรอกก็แค่แบบเอา
พลาสติก